สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ วันนี้ตี๋มายด์กะ ไปโรงเรียนนะคะ ที่นี่เขามีสอบนะคะ ครูก็เลยบอกให้ ตี๋มายด์กลับนะคะ ตี๋มายด์ก็เลยกลับรอบ เรือสิบโมงนะคะ เขาเจ้าสอบยังบ่เสร็จเพิ่นก็บ่ส่งข้อความมาหาเด้วันศุกร์ก็ได้ ก็บ่บอกเฮาตั้งแต่วันศุกร์เนาะ เออ นะคะ ได้กลับไปกลับมาอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นสิเต็มมื้ออยู่ดอกต้องไปเรียนนะคะ เมื่อย ย่างนะคะย่าง กลับมาถึงตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงสี่สิบนะคะทุกคน ตีตี๋มายด์ก็เลยย่างอ้อมๆเล่นๆนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยว ตอนแรกตี๋มายด์ก็ต้องได้ไปถูโรงเรียนนะคะ เป็นตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องบ้านเฮาสุปูสุคนอีกรอบนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกสวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปแปดนาทีให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะค่ะที่เดิมๆค่ะ เมาม้อยหอยสังกัน นะคะ ของขวัญ ก็บ่ต้องการอีหยังหลายดอกพี่น้อง ต้องการเห็นเจ้าของมีความสุขต้องการเห็นลูก แล้วก็ตัวเองมีความสุขที่สุดนะคะ กะเท่าที่ อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะพี่น้อง ตีย่าง ฮอดบ้านแล้วล่ะเอามอเตอร์ไซค์จอดไว้นะคะทุกคนตี๋มายด์ก็เลยย่างออกกำลังกายจักหน่อย นะคะ ย่างขึ้นย่างลงอยู่โรงเรียนโรงเรียนแห่งโอ้บันไดพี่น้อง บ่อยากพากเด้อบันไดนั่น <laughs> ขึ้นโรงเรียนนะคะอ้อมไปอ้อมมาอยู่ ตี๋มายด์ก็บ่สวงเด้ค่ะ <laughs> ออกกำลังกายแต่เช้าเอ้า วันนี้ครูมีสอบอีกว่าสั้นลืมบอกตั้งแต่วันศุกร์ว่าสั้น โอ้ย คนก็ลืมคือว่าแล้วเนาะ กับประมาณนี้ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ ฝนกันลิ่นๆนะคะครึมๆเย็นๆพี่น้องเอ้ย ก็เอาบรรยากาศครึมๆมาให้หมู่ อ่าพี่น้องป้องปายพี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งได้สุผู้สุคนได้ฟังกันได้ชมกันนะคะ ไปค่ะ โอ้ย พี่น้อง มันเย็นดีนะคะ ตี๋มายด์ก็เลยโอ้ย่างออกกำลังกายจักหน่อยนะคะทุกคน บ่เป็นหยังค่ะ บ่ายสองครึ่งตี๋มายด์ก็สิลงมานะคะ หาข้าวหาน้ำให้ลูกกินนะคะทุกคน มื้อเช้านี่ฝนตกแห้งแห้งตี๋มายขับมอไซค์ไปค่ะพี่น้อง ดีที่มีเสื้อกันฝนเสื้อกันฝนซื้อใหม่แล้วค่ะ เอาแบบอย่างดีเลยนะคะ แบบน้ำบ่เข้าอ่ะทุกคน แบบโอ้โหใส่แบบสุดยอดมากเลย โตบ่เปียกแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามือนี่เย็นจนซ่าได้เลยพี่น้องมื้อเช้านี่มันเย็นมันมันหนาวนะ ว่าตี๋มายก็ตื่นเช้าเนาะ ไปเรือรอบรอบที่สองนะคะพี่น้องเจ็ดโมง กลับไปถึงหันเจ็ดโมงกว่านะคะ แต่มื้ออื่นสิไปแบบว่า ไปจากเจ็ดโมงครับมอเตอร์ไซค์จากเจ็ดโมงเพราะว่าไปเพราะว่าโรงเรียนเขาเจ้า ท่านเปิดกุญแจอยู่พี่น้อง ตี๋มายก็นี่แหละ ต้องเต็มที่เนาะค่ะเนาะ ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจมีแห้งมี กำลังอยู่เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย นะคะเดี๋ยวโรคภัยมันสิถามหา ตอนนี้มีแรงอยู่กะ เฝ้าเก็บเฝ้าเกี่ยวเอาโอกาสแบบนี้มันก็บ่ได้มาตลอดได้พี่น้องนะคะ อ่ะ คึมๆนะคะเนาะ อากาศดีแท้แล้วมื้อนี้นะคะพี่น้อง นะคะ สิขึ้นไปเบิ่งเห็ดบ่สิขึ้นไปบักเห็บก็หลายเด้อพี่น้องช่วงฝนตกนี่โอ้ คันเข้าไปในบักเห็บมันสิยุ่มหัวเจ้าเลยแหละ อ่าช่วงแดดนี่บ่เป็นหยัง อ่าแต่ว่าบักเห็บนี่หน้าฝนนี่โอ้พี่น้องเอ้ย จักมันสิจับตรงใดล่ะเด้อมื้อนั้นข้อยก็ได้โตนึง โตเท่าควายพุ่นน่ะ บักเห็บป่ามันมีแบบมีพิษกับแบบบ่มีพิษเด้อค่ะเด้อต้องต้องระวังนะคะ ตี๋มายก็ต้องมื้ออื่นพอดีเลิกโรงเรียนก็สิไปซื้อยา อ่ากันบักเห็บอยู่ค่ะพี่น้องแบบทานะคะ ทาตรงทาตัว สิขึ้นไปยามใดก็บ่ได้ขึ้นเห็ดเลยสิเน่าเบิดนะคะพี่น้อง หน้าฝนนี่แต่ก่อนขึ้นไปช่วงฝนตกนี่ก็อันตรายเด้อพี่น้องเพราะว่า ตรงนั้นมันข้ามบ่ได้เพราะว่าน้ำมันหลาย ตี๋มายก็เลยต้องระวังจักหน่อยค่ะ เป็นหยังมามันมันบ่คุ้มนะคะพี่น้อง ชีวิตเฮามันมีค่า มีค่ามากกว่าเงินล่ะพี่น้องเอ้ยคิดเอา นี่นะคะ หญ้าเขาเจ้าก็เริ่ม เริ่มยาวเลยเขาเจ้าก็มาตัดเอาเนี่ยนะคะ พอตัดหญ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนเขาก็จะเอาใส่ถุงพลาสติกสีขาวเอาไว้ให้งัว ให้แพะ ให้ล่าหมาให้แกะให้ม้า นะคะไว้กินช่วงหน้าหนาวพี่น้อง เดือนนี้เดือนหน้า ก็ยังโอเคอยู่ขับมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ แต่ตุลาพฤศจิกาธันวาถึงนั่นพุ่นละพี่น้องเอ้ยหนาวแล้ว นะคะเริ่มหนาวแล้วก็ ถนนหนทางก็เริ่มเป็น ลื่นเป็นสะเก็ดน้ำแข็งแล้วเด้พี่น้อง คันโชคดีมันคันโชคดีกะบางปีก็หนาวเร็วบางปีก็หนาวช้าค่ะพี่น้องแต่ว่ารู้สึกว่าสองสามปีมานี่ ประเทศนอร์เวย์นี่สิหนาวเร็วแล้วหิมะก็ตกเร็วอีกต่างหากนะคะพี่น้อง โอ้ย <laughs> เมื่อยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อยค่ะย่างออกกำลังกายนะคะข่อยก็ย่างซุมื้อซุมื้อ มื้อเช้าย่างก็แบกทั้งอัน โน้ตบุ๊กพี่น้องเอ้ยหนักก็หนักโน้ตบุ๊กโรงเรียนค่ะดีที่ว่ามันเครื่องน้อย ขนาดเครื่องน้อยยังหนักขนาดนี้พี่น้อง ถ้าครูให้เครื่องใหญ่มันสิหนักขนาดใดเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เย็นจ้อยๆดีค่ะเพิ่นหมอกเต็มอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนไปค่ะไปเหม็นขี้งัวนำกัน ไปค่ะ ประมาณสักบ่ายสองครึ่งๆนะพี่น้อง ตี๋มายสิลงไปหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินนะคะ ข่อยก็บ่รู้เนาะความเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ย้านลูกข่อยอด เต็มที่ได้ข่อย เต็มที่สำหรับครอบครัวแล้วก็เต็มที่สำหรับคนรอบข้างเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักค่ะพี่น้อง บ่ได้คิดเล็กคิดน้อยเด้อเรื่องอยู่เรื่องกินนะข่อยพี่น้องเอ้ย สิกินได้ส่ำใดเท่านั้นล่ะ ข่อยก็ต้องประหยัดคือกันค่ะพี่น้องอันใดที่ที่ประหยัดก็ประหยัดนะคะ แต่ว่าเรื่องอยู่เรื่องกินอ่ะ ข่อยก็บอกตามตรงนะมันนี่มันแล้วแต่ความคิดของของแต่ละคนนะคะ เฮาเฮ็ดงานมาเมื่อยถูกบ่ค่ะ เฮาก็อยากกินของแซ่บๆนะคะเที่ยของ แซ่บๆนะคะ ตายไปก็บ่ได้กินตัวพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วต้องสิมาประหยัดเรื่องอยู่เรื่องกินข่อยก็บ่นั่นเด้พี่น้องเด้ นะคะ โอเคนะคะพี่น้องเด้อคลิปนี้ตี๋มายก็ขอทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อย่าได้มีความทุกข์ตื่นเป็นสุขทุกข์บ่มีเงินไหลกองทองไหลมาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค้าขายก็ขอเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป ไปไสมาไสมีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเมตตาตลอดปีตลอดชาติตลอดไป มั่งมีมั่นคง มั่งคั่ง นะคะ เงินทองเพิ่มพูนนะคะ ให้ร่ำให้รวย สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงนะคะ พี่น้องบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จน นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ตลอดปีตลอดชาตินะคะ สาธุเราเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ